สวัสดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยว มื้อนี้ สิไปเบิ่งว่า ลูกไม้ครับ ไมค์ จีรพัฒน์หรือว่าไมค์ไทยเลลุงเฮา มีของเล่นชิ้นใหม่ครับพี่น้องครับ ของเล่นชิ้นนี้บ่ธรรมดาครับพี่น้องสิได้โชว์ถึงเวทีคำผุนร่วมมิตรนำย่างให้เบิ่งครับมาเบิ่งครับ เพิ่งสิได้เมื่อวานนี่ นี่สิเป็น ห้องพักของทีมงานศิลปินนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ พูดอ่ะ พี่น้องครับมาเบิ่งเอาเพียเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาโอ้ เอามาครับมาครับมาครับ โอ้โห
ครับพ่อ
ของใหม่มาเลยลูก
กำลังลองพิณใหม่ครับ
กำลังร้องพิณใหม่ ได้โซ่ถึงเวทีแน่นอนเลยพี่น้องครับได้โซ่ถึงเวทีแน่นอน ดีดเป็นได้หลีตัว
เป็นครับพ่อ
เป็นได้หลี
เป็นอีหลีครับ
ใส่ใส่ใส่ร้องไอ้ไล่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 เนี่ยเขาว่าไล่เขาเอิ้นไล่ยังก่อนไล่ไล่ไล่
ซีโคดป่ะครับ
อ่ะใส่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 
ซีโคดตะบูน
สำนีละสำนีละเดี๋ยวเพิ่นมันจะมาเซอร์ไพรส์ใส่เอาไล่ยาวๆเขาเอิ้นว่าไล่ยังก่อนไล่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 ยาวๆ
ทางสุดสแนนก็ได้ครับ
เอาสุดแนนใส่เอา
เฟซมันหลายโพด
ฮึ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  โอ้ แสดงว่าได้หลายอย่างหลายแนว
ครับพ่อ
อ๋อไล่แบบนั้นเนี่ยบอสเขาเอิ้นว่าไล่ยังก็
ได้ครับ
ไล่แบบเล่านิทานเนี่ยติ้งน้องน้องเนี่ยใส่ใส่ใส่
อ๋อได้ครับ
ใส่ลองไปน้ำดูลอง
โอ้ ลองไปนำบ่ครับ
พี่น้องเอ๋ย
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยไผว่าเมืองอีสานแล้งสิจูงแขนมันไปเบิง เสียงพิณดังยังโจโกมันสิแล้งได้จังใด
เห็นไหมครับ ลูกชายผมบ่ธรรมดาครับของแท้ อันนี้สามารถเล่นลำซิ่งได้ป่ะเนี่ย
ได้ครับพ่อ
ลำซิ่งก็ได้โอ้ยอยากให้คนเอาฟอนได้เอาใส่ลองจะมาดู
แม่นครับ
เอาละเป็นบทสุแนวนี่ เป็นบทสุแนวเดี๋ยวเขาจะเอาใส่พิณตัวนี้
ครับ
ขึ้นไปเทิงเวทีคำพูดลำพินน้ำสีโชว์เพียงไหนนั่นเดี๋ยวพี่น้องถ้าค่อยเบิ่งนะครับเพิ่งสิมาสดๆร้อนๆมาเมื่อวาน
มาเมื่อวานเลยครับพ่อแกะกล่องเมื่อวานเลยครับ
<laughs> เอาโอเคครับ เดี๋ยวมื้อนั้นเข้าไปพอกันอยู่ที่
อยู่ที่พายุครับผมศรีสะเกษ
อำเภอพายุศรีสะเกษครับพี่น้องครับ พอครับ อันนี้พอทางเทงเวทีพร้อมเด้อของใหม่ของใหม่เอาสโลว์จะมาเด้อ โอ้จวดครับ